พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม ก่อน กับ นะโม
ตัวปลอมอีกแล้วเรามาทำคลิปเพื่อ
ผู้เบกตัวปลอม ตัวปลอม
เราเรามาทำคลิปแก้ไขคลิปที่แล้วนะครับซึ่งคลิปที่แล้วไม่ค่อยได้ยินเสียงผมเลย เพราะว่าก่อนเขาได้เปิดเสียงเกมไว้ดังมากมาก
ใช่ ดังแบบหนึ่งร้อยขีด
หนึ่งร้อยขีดเดี๋ยวหูแตก
<laughs> ดังจนหูแตก
โอเค
โอเค เอาเอามาอยู่นี่
อ่ะจะตีบอสก่อนเปล่า
บอสมันบอสมันเกิดหรือเปล่า หรือว่าจะไปตีเอเนล
ไปเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวว่าเราเข้าเข้ามาในเซิร์ฟเดิม เดี๋ยวดูก่อน
เอออาจจะนะเซิร์ฟเดิมเลย ก็ต้องน่าจะเกิดได้แล้วนะ
คนคนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟ
ฮัลโหลเพื่อน
เอ่อ ยังไม่ได้บอกเลยว่าทำไมตัวละครผมถึงเป็นผู้หญิงนะครับ อยากใช้เท่านั้นแหละ
พี่เปิดเสียงการโทรไว้สุดแล้ว
ใช่
เฮ้ยมาตัวพี่มาค้างตรงนี้เนี่ยโอเคมา
โอเคมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเปิดเปิด
อะไร no I nothing อะไรคนอื่น
งงใช่ไหม
เฮ้ยนโมอีเนลเกิด
แล้วแล้วงั้นเราไป
เอเนลเกิด
เปิดเหรอ
เขาจะตลกตอนที่เขาพูดว่าผลควายอยู่เลย
เปิดเองไหม อ้าวใช่เหรออ้าวก่อนเอาลงคลิปเลย
ใช่ ใช่ ขี้เกียจตัดต่อ
อันนี้อาจจะไม่ใช่คลิปนั่นก็ได้อันนี้เออพี่มีแอปหนึ่งมาตัดต่อได้ด้วยจริงๆว่า
ไม่รู้
ดูนี่แค่เดี๋ยวสร้างมั้งดูนอนไม่เป็น
ฮะ มันชื่อว่าแอป
F K U Y ไม่มาเล่นไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
แล้วก็ เริ่ม
กดเสียงเกมมาให้เบาที่สุดที่คุณจะทำได้ เอ็นแกเป็นคนทำให้ฉันมีปม ปมแน่นแน่นแน่น
โอ้
ปมที่ผัดผูกมา ใช่ใช่เก็บ ไม่กับนี้ได้ๆ
โอ้ แป๊บแป๊บ
โอ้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 ใจเย็นใจเย็นอย่า
แป๊บนึงนะโมเยอะไว้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอปรับเสียงเกมก่อนให้ปิดไปเลย โอเค อ่ะเริ่มต่อเริ่มต่อ
ให้ผมกินดูตัวคือมันแม่ในอ๋อระวัง
ตึง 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 ตึง
ผมไม่โดน
ตึง
จบแล้ว
ตึง
ก่อนตาย ไอ้ก่อนพี่รู้สึกว่าเหมือนพี่จะตาย คอมโบสุดแรงของเกมมิ่ง ก่อนพี่ขอมั่งดิ เอาไปคนเดียวเถอะครับ โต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  โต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 ก่อนเชียตาย โอโอกายมอดโอกายมอด
เรียบร้อยเรียบร้อย เควกฟุต มันคือผลเควกเควกนั่นเอง ไม่ใช่ผลแกวกๆนะ
เออเราเรารู้สึกว่าเราไปเราเราไปเกาะไหนดี
ไม่รู้สิแจกผลอีกไหม <laughs> เมื่อกี้เราแจกผลเองนะ
จะดีไปพอ
ไม่ได้ไม่ได้ไปฟาร์มเผื่อไว้ด้วย ไม่ต้องแจกผล
ใช่แป๊บเดียวเองเราเราเราอัดประมาณไม่ถึงชั่วโมงนึงก็มาอัดอีกรอบอะ
ใช่
คลิปเราจะลงถี่ๆเลยใช่ไหมแบบ
เออ
สองประมาณหนึ่งวิลงอีกคลิปหนึ่งเลยอะ
โอ้โหไม่เกิดเกิดไป วันวันหนึ่งสามคลิปพอ
ฮะ
วันหนึ่งสามคลิป
อัดคนเดียวเนี่ย
อัดอัดกับนโมแต่คลิปแรกไม่ได้เล่นกับนโมเลยนโมไม่อยู่นโมไปขี้เดี๋ยว ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไอ้ fuck you man
<laughs> Fuck you man เดี๋ยวเรียกคลื่นสึนามิมาก่อน
มาแล้วมาแล้วจะเรียกทำไมอ่ะ
อยากเห็น โอ้อุตส่าห์ได้ skill สุดท้ายอยากเห็นเนี่ยโอ๊ยตกน้ำ
เอ้ยน้ำก่อนเกลียดน้ำ มือหน้าหมี
ผลสื่อน้ำหมี สื่อน้ำหมี
มือหน้าหมี
<laughs> ตื่น
ไปเกาะไหนดีครับคุณเกาะ เอ้ยไปตีโฮดี้กันเปล่าโฮดี้อ่ะ
ไกลนะ
เออน่าดิ
นั่งเรือไปเป็นชั่วโมง อย่างน้อยก็ต้องมีเกมพาร์ทเรือถึงจะไปไวขึ้นอ่ะ หรือไม่ก็ปุ๊บปุ้ยโดนเดวิดซอมใจเน่ปอย
ไอ้ปอนถ้าเราไปถ้าเราไปตีโฮดี้ต้อง save ไหม
ไม่รู้สิ
แต่ว่าขี้เกียจกลับไปใหม่อ่ะขี้เกียจเดินเรือใหม่อ่ะ
ไม่เป็นไรเราก็บินไป <laughs> บินด้วยอากาศ เหลือใครนี่ เฮ้ยน้ำมนต์เรา
เราว่าไม่ต้อง save เราว่าไม่ต้อง save หรอก
ประลองไหม ประลองไหม
เออดิ
สักอันหนึ่ง
จะ พี วี พี กันเหรอ
อืม อี พี
จะ พี วี พี เหรอ
อืม พี พี
โอ้ทำไมอ่ะ
พี ลองประลองฝีมือ
โอ้โห
มามาประจำประจำประจำ
ไอ้เหี้ย พี่ไม่กาก ผลพี่ก็กาก
จะกลางได้ไงเอาเราใช้ skill เพื่อ หนึ่งสองสามเริ่มได้
แรงนะแรงนะแรงอุ๊ยอุ๊ยเอามาดิ อุ๊ย กากหนู ไงล่ะกระจอก หมดเลยนะ
จะตายนะจะตายนะ
โอ้หนกรแม่งโปก็พอแล้วหนอนกรแม่งพีวีอันดับหนึ่ง
ใช่อะเขาถึงสู้
ใช่หนเองมันพีวีอันดับหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ได้ save ไว้ไม่ได้ save
จนกว่าจะตายกันไปข้างนึงอะเอาหาย
เอ้างั้นงั้นเราหยุดถ่ายคลิปแล้วนะงั้นพี่ออกแล้วนะ
ไม่ อ่า หยุดหยุดนะ <laughs> หยุดหยุดเฮ้ยน้ำมูมีคนมาจัดเลยไหม เดี๋ยวเดี๋ยว add ไลน์กันก่อน
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
add ไลน์ก่อน add ไลน์ก่อน
เอาไปออกเลเวลสิบสอง
เฮ้ยน้ำมู add ไลน์ก่อน เดี๋ยวน้ำมูโดนผลเขา add ไลน์ก่อน เดี๋ยวโดนผลเขา
อะไรนะ เอ้ยมันเอาเรือเราไปแล้ว
อ่าบางอาจขโมยเรือแคน
แค่เป็นดีต้องว่าเราไม่ตามดีกว่า เดี๋ยวจะตาย
เอาเรือแคนมา
<laughs> ตามหมอตายนะเว้ย
เอาเรือแคนมา ย่า เอามาอีหน้าหมี เอะ เอือน้ำมนต์ reset มาเกาะเดิมเลย เขาตาย
ทำไมอ่ะพี่จะรอพี่จะไปแล้ว เกลียดละ
เฮ้ยถ่ายคลิปกันก่อน ยังอัดอยู่เลยเนี่ย
แล้วไปตีโฮดี้ดีกว่าไหมเนี่ย
ฮะ บอกแล้วว่าผลเขาเหมาะสำหรับการ พี วี พี แต่เล่นยิ่งเล่นเป็นอ่ะ โหดจัดถึงแม้จะ damage น้อย
ไอปอนคิดไงกันที่เราไปตีโฮดี้เราควรไหม
ไม่รู้นี่ไม่รู้ เออใต้ใต้น้ำมันจะเสกสึนามิได้ไหมเนี่ย
ว่าไม่น่าควร แล้วเราต้อง save ไหมพี่ว่าเราต้อง save นะเพราะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะ
ครับ ครับ
ไม่อยากได้ดาบโฮดี้
ไม่รู้สิ
เดี๋ยวพี่รอเกาะหิมะกันแล้วกันก่อน
อืม <laughs> วิ่งไป
เฮ้ยมีคนฟาร์มอยู่เกาะหิมะด้วย
อืม
อย่างนี้ต้องสุ่มสักหน่อยละ
ฮะ
สุ่ม
สุ่มอะไร
สุ่ม รู้จักอ่ะ เอาแตกเอาแตกเอาแตก
อะไรเตะ
มันตีเนี่ยอยู่ มันตียักษ์อยู่
ยักษ์ เด็กอูเงอูเงนะ
เอออยากร้องไห้อยากได้ของเล่นอ่ะ
<laughs> ชอบเรียกว่ายักษ์อูเง เพราะว่ามันตุ้ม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  อืมอ๋อมันเรือมันช้าจังเลยเรือแคนเราเนี่ย
พี่ลอยเกาะน้ำแข็ง
วิ่งไปยังเร็วกว่าอีก
ฮะวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
เพราะว่าเราเป็นเผ่ามิงไงเผ่ามิงมันวิ่งเร็ว เป็นเผ่าหูกระต่าย
เช้า ไม่กลัวไม่กลัวแล้วจะไม่เช้า
เนี่ย
จะเอาที่ไหนดูไว้ทำอะไรก็ได้
เนี่ย เนี่ยทุกคน
ก็
เนี่ยตรงเนี้ย
อ่ะโอเคมันเรื่องเท่าไหร่เหรอทุกตัน
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเหรอ
อืม ก็อยู่ในเกาะน้ำแข็งนั่นแหละ Frozen Village
มาถึงยังเนี่ย
เนี่ย นี่เนี่ย มาเร็วมาเร็วลุงตู่ เฮ้ย
มาแล้วเหรอ
อยากฆ่าคนนี้ว่ะ
อ่ะมาถึงยังเนี่ย
โอเคเขาเพิ่งฆ่าคนคนหนึ่งไป มันตายกลายเป็นซากอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยอ๋อนี่ไงมันเกิดใหม่แล้ว
เฮ้ยนั่นมันต่อยเหรอฮะ หาหาเรื่องเหรอ หาเรื่องเหรอ
เขาจะผมไปด้วยว่ะ
เออ
แล้วเขาพีพีเหรอเขาไม่เปิดอ่ะ
ไม่ เราก็ต้องเกรียน
เกรียนเขา เกรียนแบบไม่ให้เขาฟาร์ม เฮ้ยเหมือนเรามาช่วยมันฟาร์มอ่ะไอ้เกรียนเกรียนเกรียน ของเราไม่ไม่ให้หรอกโอ้โห
เออ
มันจะแย่งจะฟาร์ม โบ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  โอ้โห
เกรียนคนเกมมิ่ง เกรียนคนจาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราโดนแบนคลิปนะเว้ยเราโดนแบนนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ในเฟซอะเกรียนคนอะ จี เอ็ม เห็น
โอเคโอเคผมเลิกแกล้งละ
เดี๋ยวจะซึนามิก่อนก่อน
เขายังไม่ได้เสกเลย
มิ
<laughs> ยังไม่ได้เสกเลย
ซึนานามิโอ้โหตัวอะไรผ่านหน้าไปวะ
น้ำโมอยู่ไหนอะ
ก็ นี่กำลังตีเรืออยู่แล้วพี่ก็ไปตีใครไม่รู้ในเรือจนตายเลย
โอ้ โอ้ อา เจ็บ
เอาก่อนไปไหน
ไม่รู้เขาเขาจู่ๆเขาว้ามาบนเรือ
งั้นพี่ไปเกาะนั่นก่อนแล้วกันเกาะฮูดี้
ไปด้วยเอาเรือแคนมา ฮึบอะอึอะคระ
ไปเลยขับมาเลย
แม่
ก่อนคิดว่าจำเป็นต้อง
น
save ไหมพี่ว่าไม่จำเป็นนะ
ฮะ
ก่อนคิดว่าจำเป็นควร save ไหมพี่ว่าไม่อ่ะ
ไม่ เพราะว่าพวกเราแข็งแกร่ง
ว่าเว้ย ก่อนก่อนเลี้ยวซ้ายหน่อยซ้ายซ้าย ซ้ายหน่อย
ได้เหรอ เออนั่นนั่น
ซ้ายอีก เออตรงไปเลย
ตืดตืด
เรามาเรามาหาเกาะ
แล้วเราขอข้ามไปตอนที่เราถึงเกาะแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับไปตีบอสกัน
ผมคือแก๊งตัวดำนะครับแก๊งตัวดำ
เป็นไฮคิเกาะ สำหรับใครที่ดูวันพีก็น่าจะรู้นะคะว่าไฮคิเกาะคืออะไรเฮ้ยเกิดเกิดเกิด
พี่รับ quest เหรอ พี่รับ quest หมดเลยนะทุกคน
ไปเฮ้ยเอา ลืมนะ quest
เฮ้ยก่อนตีมาแล้วเหรอ
เออตีไปแล้วครั้งหนึ่ง
พี่จำผมจำได้ตอนผมอยู่ตรงนี้ผมใช้ผลแสงผลแสงฟาร์มมันก็ฟาร์มดีอยู่นะ แต่เราจะกลับมาเกาะนี้กันอีกทีด้วยผลสายฟ้า
ใช่ตอนนั้นพวกเรายังใช้ผลได้กับผล สาย เออไม่ใช่สายฟ้าสิ
ไม่เองอะใช้ผลเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เหมือนมีผลมังกรอะ
ใช่เหรอ
นี่มันแล้วเล่นแล้วเล่นไม่มีหรอก เองเชื่อโอ้แทนที่จะให้พี่เปิด
ไม่รู้ว่ามันจะใช้สึนามิได้หรือเปล่า นี่ <laughs> มันมา พูดถึงสึนามิมาเลย เอ้ามันรีเลือดอ่ะ อ่าคุณผู้ชมครับตอนนี้เกิดปัญหาขัดข้องนะครับผมขอหยุดคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้เราสามารถกลับมากันได้แล้วนะครับเนื่องเนื่องจาก อ้า เฮ้ยมันเกิดปัญหาอะไรอีกอ่ะ แป๊บนึงนะครับเราขอตีให้เสร็จก่อนเดี๋ยวข้าไปตอนตี ตอนนี้นะคะมันเกิดปัญหาขัดข้องครั้งยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ คือน้ำโมเขาตายแล้วผมก็ตายเหมือนกันแล้วก็กลับมาเกิดใหม่ น้ำโมทำไมมันเป็นอย่างนี้ เขาต้องเอาไอแพดไว้ห่างๆอ่ะแต่ให้พอได้ยินเสียง อืมเออน้ำโม
อ๋อ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยิน
เนี่ยมันเป็นแบบนี้แล้วเขาต้องวางไว้ห่างๆไม่งั้นมันจะตืดตืดตืด เฮ้ยน้ำโมนี่เกิดด้วย ไว้เป๋อ
แล้วในคลิปได้ยินเสียงไหม
ไม่รู้สิเขาเขายังไม่ได้ไปดูเลย ยังทำคลิปไม่เสร็จด้วยซ้ำ
เออเอ็งเอ็งบอกท่านผู้ชมนี้ว่าถ้าคลิปไม่ได้มีเสียงถ้าคลิปได้ยินเสียงที่น้อยก็ขออภัยด้วย
ถ้าเกิดคลิปนี้ได้ยินเสียงพี่ผม ไม่ใช่ว่าพี่หรอก เป็นเพื่อนเปิดเกิดปีเดียวกันแต่เข้าเข้า ระบบการศึกษามันรับ
ไม่อธิบายบอกบอกไป ว่าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้เลยนะครับ ให้นโมเขาตีไปคนเดียวก่อนนะครับ คือระบบการศึกษานะครับ เขาจะจัด
ระบบ
เขาจะหยุดในการรับนักเรียนถึงวันที่ พฤษภาที่สิบหกนะครับ ซึ่งพี่ผมเกิดวันที่เท่าไหร่นะนโม
สิบสี่เอ้ยไม่เอาไม่บอกดีกว่า
วันที่
บอกง่ายๆคือเกิดเดือนมีนาเดือนมีนา
เดือนมีนาครับ แล้วผมก็เกิดเดือนพฤษภาแต่มันเป็นวันที่สามสิบ ซึ่งมันหมดเกณฑ์แล้วผมก็ต้องไปเข้าอีกปีนึง ซึ่งทำให้ผมอายุน้อยเหมือนเหมือนอายุน้อยกว่านโม ที่นะครับ
เข้ากันไม่ใช่เหรอ
เกิดเกิดปีเกิดปีเดียวกันอะแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ คือคนละอยู่อยู่คนละชั้นอะ
ขนมกันคนละขนมชั้น
<laughs> ขนมเรียกเป็นขนมเลยอะ
เออบอลไม่โดนเลยโอ้จบแล้ว
เออโอ๊ยจะตายแป๊บหนึ่ง
ไอ้กอนตาย
อึ๊บ
โอ้ยกอนที่ขอตีมั่งก็ได้นะ ขอร้องขอตีมั่งกอน กอนขอร้องขอตีมั่งขอร้องขอร้อง
อ่ะตีตี
โอ้กอน
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยมันก็โดนเนี่ย
นายพอจะมีให้เรายืมสักสองร้อยไหม
สองร้อยไหม อือ
สองร้อยเองเพื่อนนิดเดียวเฮ้ยกอนพี่ขอค่าได้ไหม
โอเคเดี๋ยวเขาขอปิดฉากด้วยหมัดเงือก
เฮ้ยต่อด้วยผลสายฟ้า โอเค แล้วเราไปทำอะไรดี
ไม่รู้สิจบคลิปเลยไหม หรือว่าจะทำอะไรต่อ
จะจบจริงเหรอ
เอ้ยยัง
จะจบคลิปเรา
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ เมื่อกี้ผมเมื่อคลิปดูเหมือนว่าคลิปนี้จะมีสาระตอนเมื่อกี้นะครับที่ผมอธิบายไป
ทำไม
ในการ
ไปอธิบายสาระไป
ใช่ เมื่อกี้เข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ กับกรระหว่างเล่นเกม Blox Fruits
สาระน่ารู้ยังวะเฮ้ยพีพีกันเปล่าบนเกาะเนี่ย
เอาจริงดิ
เอาดิ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเปิดก่อนเลยเหรอ
เอาสินเกนกันเกนเดนโซโตยินวัตตูเปอร์เซ็นต์ทีนกอนเอาปทีนก็ทูโอ้โหตายแน่ แต่ที่แกมาทูเอาปตายแน่ แต่มาวัด
เอื้อเขาเลือดน้อยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เลือดน้อย
ไม่ต้องมาเออเลือดพี่ก็น้อยมาดิรอก่อนได้ปะล่ะ
อืมรอ
แต่ต้องมาวัดกัน
reset เลยก็ได้นะ
ไม่เอา ไม่ต้องมาวัดกันเมืองมันถูกแพง นี่คุณจะไปไหนอ่ะนะคุณจะเล่นไล่ไล่จับผมอ่ะ มามามาเล่นใกล้เต็มแล้ว
เล่นเล่นไล่จับเล่นไล่จับ เอ็น พี ซี
เล่นไล่จับกันก็
ไม่อะโอเคเลือดเต็มหรือยัง
มานี่มานี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างที่นโมเขารอเลือดเต็มนะครับผมจะมาอธิบายสาระน่ารู้
กับคุณกรพัฒน์ฮัทกับอย่าง
<laughs> ไม่มีผลสายฟ้านะครับก็คือผลโลเกียนะครับซึ่งเป็นผลของก็อดเอเนลของเกาะนี้นะครับซึ่ง เอเนลถูกลูฟี่จากการไปเมื่อ ตอนซีซั่นที่หกนะครับแค่นั้นแหละสาระน่ารู้
สอง สอง สองศตวรรษที่แล้วสองศตวรรษที่แล้ว
ใช่ ตอนนี้ลูฟี่
เฮ้ยกรอยู่ไหนเนี่ยมา
อ่า
โอ้ย
เดี๋ยวเปิด พี วี พี ก่อน
มาพีพีกันเอ้าก็จะไม่ได้เปิดอ่ะ
ยัง
สาระน่ารู้กับคุณกรทำ ทำอะไรครับทำอะไรครับทำอะไรทำอะไรคุณได้ผมไม่ได้เขาทำใช้ ผมบอกเลยครับเรื่องความพิ้วให้คุณกรจริง เรื่องความพิ้วต้องยกให้คุณกรเลย บอกเลย ไป พอแล้วไม่ต้องฆ่าแล้วพอแล้วเดี๋ยวเสียค่าหมู พอแล้ว พอแล้ว
มันมันเอาเข้าหัวไม่ได้แล้วเพราะว่ามันต้องรออีกห้าสิบเอ็ดชั่วโมง
เป็นฮะ
มันต้องรออีกห้าสิบเอ็ดชั่วโมงถึงจะทำการเอาค่าหัวใหม่ได้
วัดต่อ เทพ แล้วเซเว่นผมก็
ประเทศไทยรวม รวมรวมอะไรไม่รู้ผมขอไม่พูดต่อ ขอไม่พูดเกี่ยวกับเพลงเมื่อกี้
เซเบอร์ผมก็เป็น วี สอง ครับท่านผู้ชมมาให้ดูหน่อยดิว่าเซเบอร์ที่เป็น วี สอง ก้อน มา มาทุกท่านผู้ชมดูนะครับเซเบอร์ผมเป็น วี สอง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันอันหนึ่งอันนี้อันที่สอง
อ่าโอเค
ผมก็ใช้เซเบอร์ดีวะท่านผู้ชม
เซเบอร์น่าจะดีกว่านะ น้ำโมเห็นไหมล่ะตอนนี้แล้วเรา พี วี พี อ่ะเขาใช้เซเบอร์ใส่น้ำโมแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ถ้าเกิดอัพเยอะมันจะแรง แรงแบบเหมือนมีโยรุอ่ะที่เขาแจกฟรีอ่ะแต่ว่า damage ลดลงมานิดนึง
เฮ้ยหรือว่าใช้มีเซนโตเอ้ยพี่ว่าพี่ใช้เซเบอร์ดีกว่า
อืม แต่น้ำโมต้องฝึกนะ จะได้แข็งแกร่งแบบเขา
แต่คิดว่าพี่ไม่ฝึกเหรอ
<laughs> จะจะฝึกตอนไหนเราจะฝึกตอนนี้หรือว่าคลิปหน้า คลิปหน้าจะพรุ่งนี้นะครับ
ปีข้างหน้า ไอ้กองขอลองความแรง skill หน่อยดิผมเปิดพีพีกัน
เออได้ได้ได้
ดูนะครับผมฟันทีหนึ่งคุณกรเลือดแล้วเท่าไหร่ อุ้ย ไหนลองกันอีกดิ ท่าที่สอง
ของผมก็เหมือนกันนะครับ
วันอัพดาบเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสี่ร้อยสิบห้า
อัพดาบเท่าไหร่เองอ่ะฮะ
สี่ร้อยสิบห้า
พี่สี่ร้อยสิบห้าเองเหรอ
อืม
นะขอลอง skill กลางอากาศดิ กลางอากาศ skill มันจะแรง ไหม
มันก็แรงเหมือนกันนั่นแหละ
ปลายหนึ่งก็โดนนะปลายหนึ่งก็โดนนะเอ้ยไม่ใช้เซเบอร์ดีกว่า
ดีกว่าวีเซนโตอีก แถมเขา
วีสองอ่ะพี่แต่ถ้าบีเซนโตวีสองอ่ะพี่เรียกบีเซนโต
แต่ว่ามันเอายากนะ มันต้องไปตีหนวดขาวที่เลเวลประมาณหนึ่งพันห้าล้าน
ไม่หนวดขาวประมาณห้าพันเวลอ่ะ
ฮะ จริงดิ
ใช่หนวดขาวเวลห้าพัน
เฮ้ยเขาอาจจะปรับแล้วก็ได้ เพราะว่าหนวดขาวมันตีง่ายขึ้น
จะมาลองนะครับใช้ skill ใส่คุณกรกัน ไม่ต้องมาวัดกันมันเถอะ เอ๊ะมันขึ้นว่า in combat ด้วย
เออ in combat หายแล้ว
เอ๊ะมันขอลอง skill ใส่ monster หน่อย monster ของพี่ก็คือกรนั่นแหละ เข้าใจไหม
ใช่
คุณกร
เพื่อ
ไม่ไม่
ค่าหัวตู
ไม่รู้เพื่ออะไร
เออ ค่าหัวเขาไม่ลดนะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยแรงอยู่นะเซเบอร์อะ
นโม
อะไร
จบคลิปเลยไหม
จะปิดคลิปเลยเหรอ
ไปไปไปปิดคลิปข้างล่าง ปิดคลิปข้างล่าง อยากเห็นสึนามิ
โอโคมันโนนะคือรอรอรอเอโกนี่นี่คือรอรอ เดแลโอเคียว อิตคือว่าแต่โอกัสคือแหละ
ลงคลิปอีกทีก็น่าจะพรุ่งนี้นะ วันละสามคลิปพอ
สามคลิป
ไม่มีเวลาตัดต่อแล้วไม่อยากตัดต่อด้วย
โอเคมันโนก็รอรอรอ
โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปซึ่งไปละ